ตู้เย็น Hisense มาปล่อยราคาพิเศษให้แล้วนะ ใครอยากได้ไซส์ไหนจัดได้เลย วันนี้เรามีมาให้เลือกถึง 2 ไซส์ด้วยกันค่ะ ทั้งตัวไซส์ 3.4 คิวและ 5.5 คิวเลยนะ ตัวนี้เราจัดส่งให้โดยตรงจากทาง Hisense Thailand โดยตรงเลยนะคะ มาพร้อมกับการรับประกันให้เลยถึง 3 ปี คอมเพรสเซอร์รับประกันให้เลย 12 ปีค่ะ มีมอกใช้งานได้อย่างปลอดภัย และก็มาพร้อมกับตัวป้ายประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในนะคะของแต่ละรุ่นกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ 3.4 คิวค่ะ มีในส่วนของตัวช่องแช่แข็งให้ด้วยนะคะ และก็มีนะคะ ชั้นวางของให้เลยนะคะ ทั้งหมด 2 ชั้นแบบนี้ เป็นชั้นกระจกนิรภัยแข็งแรงทนทานค่ะ มีช่องใส่ผักใส่ผลไม้ให้ มีไฟภายในให้ค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ บริเวณนี้ และก็บริเวณด้านข้างนะคะ มีชั้นวางของให้เลยถึง 3 ชั้นแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวไซส์ 5.5 คิวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ ตัวนี้นะคะมีมาให้นะคะ ทั้งในส่วนของตัวช่องแช่แข็งที่บอกได้เลยว่าจุได้เยอะมากค่ะ มีช่องใต้ช่องฟิตให้ด้วยนะคะ มีชั้นวางของให้ทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ เป็นชั้นกระจกนะคะนิรภัยแข็งแรงทนทานเช่นเดียวกัน มีช่องใส่ผักใส่ผลไม้นะคะ มีไฟให้บริเวณนี้ปรับอุณหภูมิบริเวณด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ และนะคะบริเวณด้านข้างมีชั้นวางของให้ทั้งหมด 4 ชั้นแบบนี้เลยค่ะ ใครนะคะเต้งขาอยากได้รุ่นไหนไซส์ไหนนะคะ บอกเลยว่าเก็บได้เก็บกดได้กดได้เลยนะ ที่ตะกร้านะคะ พร้อมส่งและก็ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ